เมื่อพูดถึงบ้านต้นไม้ครับ เรามักจะนึกถึงพื้นที่เล็กๆ ในกลางป่าใหญ่ แต่ในจังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นจังหวัดที่ลมแรงที่สุดในประเทศไทย มีบ้านอวดชุมครับ บ้านต้นไม้ริมทะเล ในบริบทที่แตกต่างไปจากภาพจำของผู้คน ออกแบบโดยทีมสถาปนิกจาก P.O.AR ซึ่งอาคารนี้ครับทำหน้าที่เป็นทั้งโครงสร้างที่ค้ำยันให้ต้นไม้ ในขณะเดียวกันต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นเสาให้กับตัวอาคาร จึงกลายเป็นสถาปัตยกรรมริมทะเลที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ภายในพื้นที่ของอำเภอปะทิว มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่หลายต้นเลยนะครับ เป็นพืชท้องถิ่นที่ชาวบ้านนิยมนำไปใช้ทำโครงสร้างบ้านมาตั้งแต่ดั้งเดิม เพราะมีคุณสมบัติที่ทั้งแข็งแรง ยืดหยุ่น และรับน้ำหนักได้ดีครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ต้นไม้จากพื้นที่ข้างเคียงครับที่กำลังจะถูกเปลี่ยนไปเป็นพื้นที่ทำไร่ ทางเจ้าของโครงการจึงตัดสินใจย้ายต้นไม้เหล่านี้มาไว้ในพื้นที่โครงการ และมันก็ได้กลายเป็นเสาที่มีชีวิตของบ้านต้นไม้แห่งนี้ไปโดยปริยายครับ P.O.AR เล่าว่ามีการก่อสร้างอาคารหลังนี้ไว้ก่อนแล้วระดับหนึ่งนะครับ โดยสถาปนิกท้องถิ่นได้ร่างแบบและเริ่มก่อสร้างโครงสร้างเบื้องต้นไว้แล้ว จนกระทั่งเวลาผ่านไปครับทำให้แผนโครงการถูกปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาทำให้ทีมสถาปนิกจาก P.O.AR ได้เข้ามารับช่วงต่อ และเดินทางไปสำรวจไซต์งานจริง จนเริ่มตั้งคำถามว่าต้นไม้สูงใหญ่และสถาปัตยกรรมที่กำลังจะถูกก่อสร้างต่อ จะเติบโตไปพร้อมกันได้อย่างไร ให้สามารถพึ่งพาอาศัยกันและกัน เขาได้ออกแบบโครงสร้างที่เบาพอจะให้ลมพัดผ่าน แต่แข็งแรงพอจะพยุงอาคาร โดยการออกแบบอาคารให้ surface น้อยที่สุดเพื่อลดแรงปะทะของลม และเลือกวิธีออกแบบแพลตฟอร์มลอยตัวหลายระดับ ที่ค่อยๆ สลับซ้อนกันขึ้นไปท่ามกลางต้นไม้ โดยตัวอาคารไม่พยายามต้านลม แต่เลือกที่จะให้ลมพัดผ่านได้แทน โครงสร้างหลักที่ใช้ครับจะเป็นเหล็กฉากรีไซเคิลไม้เก่าและเพลาสแตนเลสซึ่งหาได้จากพื้นที่ท้องถิ่นตรงนั้นเลย เป็นวัสดุที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องความแข็งแรง และสามารถผลิตได้จากฝีมือช่างในพื้นที่ โดยก่อนจะเริ่มก่อสร้างนะครับ ทีม P.O.AR ได้บอกเล่ากับเราว่ามีการ work กับช่างในท้องถิ่น เพื่อทำความเข้าใจศักยภาพ และปรับการออกแบบให้สอดรับกับฝีมือช่าง ให้งานออกแบบไม่อยู่เหนือธรรมชาติ รวมถึงไม่เกินความสามารถของคนสร้างด้วยครับ และนี่คือบ้านอวดชุม พื้นที่สาธารณะริมทะเล ที่ตั้งใจให้เป็นศูนย์วิจัย ศูนย์เรียนรู้ และคอยเชื่อมโยงชุมชน กับมหาวิทยาลัยและภาคเอกชน โดยเริ่มต้นจากการสร้างคาเฟ่ห้องสมุดพื้นที่นิทรรศการ และห้องพักต้นแบบบนต้นไม้ แบบที่เจ้าของโครงการตั้งใจไว้แต่เดิม เพื่อรองรับกิจกรรมที่มากกว่าการท่องเที่ยวครับ เมื่อเราพูดถึงความยั่งยืนในงานออกแบบ หลายโครงการอาจหยุดอยู่แค่การลดผลกระทบ แต่บ้านอวดชุมคือสถาปัตยกรรมที่เติบโตไปพร้อมกับต้นไม้ และใช้ธรรมชาติเป็นแนวร่วมอย่างแท้จริง เต็มไปด้วยความเข้าใจในธรรมชาติ การเคารพในฝีมือช่าง และความตั้งใจในการเป็นบ้านของชุมชนอย่างแท้จริงเลยครับ